โอเคด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนั่นเองนะครับก็ขอโฆษณากันสักครู่เดียวนั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ขายรหัส Line Ranger นั่นเองนะครับโดยสินค้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นรหัส Line Ranger นะครับผมไก่บี้หรือว่าตัวไก่นั่นเองนะครับผมสามารถมาเลือกดูมาเลือกชมกันได้เลยนั่นเองนะครับก็สินค้าจะมาเพิ่มเรื่อยๆตลอดนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนั่นเองนะครับผมสามารถไปช่วยอุดหนุนกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม โอเคแล้วนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมเคยนะครับกับช่องนักสงการนั่นเองนะครับแล้วก็เพจนักสงการนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาขายรหัส Line Ranger นั่นเองครับโดยรหัสนี้นะครับมีมูลค่านะครับ200นั่นเองนะครับผมก็คือ2ใบแดงนั่นเองแหละนะครับผมนะไม่มีทอนนะครับเพราะว่าพอดีเลย <laughs> โอเคนะครับรหัสนี้ก็บอกเลยว่าตัวเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะแรงนั่นเองนะครับตัวโหดนะโอเคก็จะเป็น collabo นั่นเองนะครับม็อบไซโคนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยนั่นเองนะครับป๊อปโหดอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็บอกได้เลยว่า damage เนี่ยแรงมากนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับแถมมีP100ด้วยนั่นเองนะครับทางฝั่งนี้นั่นเองนะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยอยากมาดูว่ารหัสราคา200บาทได้อะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนั่นเองนะครับก็ก่อนจะไปดูเนี่ยฝากกันกดไลค์นิดหนึ่งนะโอเคนะครับผมก็มา นั่นเองนะครับผมนะมาเริ่มกันที่ทีมนั่นเองนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่ทีมนั่นเองนะครับโดย skin ป้อมเนี่ยไม่มีนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอ่ะมีเซลลี่ด้วยนะครับเซลลี่สิงโตเนาะโอเคนะครับตัวนี้ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวขอใส่ทีมกัน โอเคนะครับผมอ่ะนะครับตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอใส่ตัวแล้วนะเพราะทางมันผ่านไปนั่นเองเพราะว่าตัวโมเดลใส่มาให้ดูเฉยๆนั่นเองนะครับโอเคอ่ะตามนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็กบดำมีประมาณ3ตัวนั่นเองนะครับสำหรับกบดำเนาะ โอเคแล้วก็ตัว3ดาวเอ้ยไม่ใช่ตัว3ดาวตัว8ดาวก็มีประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเค โอเคนะครับยังไงตัวก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกียร์ต่อเลยนั่นเองนะครับโอเคนะสำหรับเกียร์ก็จะมีคีย์มัชริยะเลียวนานั่นเองนะครับเป็นเกียร์ชิ้นแรกนั่นเองเนาะโอเคแล้วก็มีเกียร์ limited ไหมเอ่ยน่าจะไม่มีนะสำหรับ ID นี้นะอ่ะก็จะเป็นเกียร์แบบว่าคาถาโบราณนั่นเองนะวันนี้ก็จะเป็นเกียร์เก่านั่นเองนะครับซึ่งหายากมากๆนั่นเองนะ ID ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีละนะครับอ่ะก็จะมีเกียร์กระเป๋านั่นเองนะผมนะอ่ะหมวกเหล็กนั่นเองนะครับรองเท้าเลียวนาดเนาะ นะครับผมส่วน collabo อะไรไม่น่ามีนั่นเองนะสำหรับ ID นี้นั่นเองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะ ก็มีไม่มีนะครับ ID นี้ไม่มีเกียร์ collabo เนาะนะครับประมาณนี้อ่ะนะครับแต่ก็ยังเป็นตัว ID ที่สวยนั่นเองนะเพราะว่ามีแบบว่าแสงนั่นเองนะครับแสงแม็กเนาะโอเคราคาเนี่ยว่าผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับด่านอย่างไรยังเหลือเต็มนั่นเองนะครับอ่ะดูกันที่หอคอยนะครับโอเคนะครับหอคอยก็อยู่ด่าน70นั่นเองนะครับอยู่ที่ด่านบอสเนาะนะครับส่วนกบนะครับยังไม่เก็บนั่นเองนะโอเคสามารถมาเก็บย้อนหลังได้นั่นเองนะครับอีกยาวเลยนั่นเองนะครับยาวไม่ยาวนะน่าจะยาวนะ อ่ะโอเคนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บกบนะครับให้ดูนะ นะครับสามารถเก็บกบไปทำพวกแสงมืดอะไรได้อีกนั่นเองนะครับโอเคก็มานี้เนาะนะครับส่วนพี่นั่นเองนะครับน่าจะอยู่ลีกบอลนั่นเองนะเพราะผมไม่ได้เล่นนะก็ซื้อมาดองไว้นานนั่นเองนะโอเคเจอเทปนี้เรามาเจอกันสักหน่อยนะจะมีกระสะตัวเก่านั่นเองนะ โอเคมา นับแร่อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคปล่อย auto ไปเลยนะครับทีม2เราน่าจะไม่เล่นนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวมันยังไม่ค่อยได้อัพนั่นเองนะตัวทีม2นั่นเองนะครับ โอเคนะชนะกันไปแบบไวๆนั่นเองนะยังไม่ได้เห็นทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะ <laughs> โอเคนะน่าจะโดนไก่ทองเราจัดไปนั่นเองนะเพราะว่าไก่ทองนี่โหดมากนะผมบอกก่อนเอาโอเคนะครับเจอทีมนี้เดี๋ยวเรามาลองเชิงกันหน่อยดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะทีมของได้ตึงใช้ได้นะ เราอาจจะแพ้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไอดีเรามัน200ไงก็ดู โอเคน่าจะชนะแหละนะครับตัวเขาค่อนข้างเก่านั่นเองครับถ้าจะแพ้ก็คือแพ้ตัวบินเขานั่นแหละนะเพราะว่าเราไม่มีตัวกันบินนั่นเองครับผมไม่ได้ใส่มานะ หรือว่าไม่มีวะผมจำไม่ได้ <laughs> ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมก็ลองไปเลื่อนดูเอานะ แต่ก็ชนะอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าตัวเขาเก่า โอเคนะครับก็ชนะกันเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะสำหรับ ID นี้เนาะประมาณนี้เองนะสำหรับ ID นี้นะสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะหรือว่าใครที่ดูในเพจก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับเพจผมนั่นเองนะครับก็ขายดีนี้นั่นเองนะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าจะซื้อนะครับก็เตรียมเบอร์มาด้วยนะครับเพราะว่าจะมีพวก2ชั้นอะไรให้ด้วยนะครับสำหรับ ID นี้เนาะก็จะมีการผูกเบอร์นะครับสำหรับกู้แล้วก็เบอร์ไว้เข้านั่นเองนะประมาณนี้อะไรต่างๆนานานั่นแหละนะครับก็คือจะจัดการให้หลังไมค์นั่นเองนะสำหรับใครสนใจจริงๆในดีนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับลืมเลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนะขอรีวิว P100 นั่นเองนะครับ1 2 3 4 5ไม่ถึง100นะมีมา1 2ตัวนะครับที่เป็น P100 นั่นเองนะส่วนตัวอื่นก็จะเป็น80 60ตามนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะราคา200บาทนะครับอย่าคิดอะไรมากนะโอเคนะมาดูนะครับก็อะไรตามนี้นั่นเองนะครับตามมีตามเกิดนะ200นั่นเองนะครับก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนั่นเองนะครับนะบอกเลยว่าแค่ไก่ทองนี่ก็แบบกินขาดนั่นเองนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะดีนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกันกดไลค์ด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าคลิปนี้แบบวิวดีอะไรก็อาจจะมากลับมาขาย Line Ranger บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Free Fire มันเหมือนจะดีกว่านะโอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับใครสนใจนั่นเองนะครับไก่ป้ายเหลืองก็อย่าลืมไปซื้อกันได้ที่เว็บนะก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> โอเคนะประมาณนี้คลิปนี้นะครับไม่น่ามีอะไรมากแล้วนั่นเองนะครับก็เจอกันคลิปหน้ากันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม